กินหน่วยใดเป็นหน่วยใดมันจังสิเป็นตาแซ่บนี่ละเนาะมันออกมาโดออกมากว่าหมู่ มันสิแซ่บหรอบ่ มันหน่วยใหญ่โพดเว้ยส่วนไผออกมากินน้ำก็บ่มีผู้ใดมา ดูเอาเถอะว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ อู้ มด โอ้อันนี้คือโชคอนันต์นะคะ อย่างดก นี่มีมดแดงเต็มเลยค่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามดแดงแฝงพวงมะม่วงนะคะ สุภาษิตไทย เดี๋ยวมดแดงก็จะไม่ได้กินหรอกคนจะกิน โอ้ยร่วงเลย นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์โชคอนันต์นะจ๊ะ กินดิบอร่อยค่ะ นี้ นี่ นี่ก็เต็มเลยค่ะ โอ้ยมดแดงมดแดง วันนี้จะเป็นเด็กเลี้ยงวัว คุณคุณเด็กเลี้ยงวัวไปแล้ว เด็กเลี้ยงวัว ตัวจริง เอาแม่เปลี่ยนทางเขาละติ นี่คือคอกวัวของเรานะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะพามาชมทุ่งเด้อจ้า เราจะพามาชม วัวนะคะ นี่ นี่คือลูกสาวพ่อกับแม่นะจ๊ะ เต็มเลยจ้ะ วัวเยอะมากหลายตัวนะคะ เนี่ย